จากกลุ่มภาคกลางตอนบนภายใต้แผน งานโครงการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ ผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์อัจฉริยะ Reskill Upskill New Skill โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพ ของนักศึกษา และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และยกระดับสินค้าของกลุ่มจังหวัดให้มีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่ได้รับ ที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐานการพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่ โดยการเสริมสร้างผู้ประกอบการให้มีความสามารถในการแข่งขัน มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนสำหรับการประกวดแผนธุรกิจและแผน พัฒนาผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้จึงเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้าง กำลังขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ที่จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการรุ่นใหม่รวมทั้งส่งเสริมการสร้าง การค้าการลงทุนในกลุ่มจังหวัด ให้สูงเพิ่มขึ้นขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีให้เกียรติเปิดงานการประกวดแผนธุรกิจและแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ดิจิทัลระดับอุดมศึกษากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ขอกราบเรียนเชิญครับ
เห็นว่าในปัจจุบันนะครับ สภาวะเศรษฐกิจและความต้องการของตลาดเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การพัฒนาผู้ประกอบการนะครับ รุ่นใหม่ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันโดยอาศัยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปรับสภาพแวดล้อมให้กับ องค์กรนะครับให้เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม และการบริการในอนาคตนะครับ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจประกวดแผนธุรกิจ และแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิด BCG Business for Future Life เพิ่มคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของจุดจังหวัดภาคกลางตอนบนศักยภาพสูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการนำพาประเทศให้บรรลุการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เสริมสร้างรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำและความยากจน วันนี้จะสังเกตว่ามี นิสิตนักศึกษานะครับรวมถึงผู้ประกอบการนะครับหลายกลุ่มทราบจากผู้จัดนะครับว่ามีการสมัครเข้ามาร่วมนะครับ ประกวดแผนธุรกิจและแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้อยู่ถึงสิบกว่ากลุ่มด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้นำเสนอนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีการประกวดไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็จะตัดสินนะครับในวันนี้ในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงานการประกวดแผนธุรกิจ และแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ในยุคดิจิทัลระดับอุดมศึกษา กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน และขอให้การจัดงานในวันนี้ประสบความสำเร็จตามเจตจำนงที่ตั้งไว้
มาร่วมงาน BCG นะคะของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสิงห์บุรี ชัยนาท ลพบุรีอ่าอ่างทอง แล้วก็สระบุรีนะคะ ซึ่งเอ่อวันนี้ก็เป็นการนำสินค้าเด่นนะคะ ที่เป็นสินค้า BCG ไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา แล้วก็เอ่อของลพบุรีนะคะ ซึ่งของสิงห์บุรีเองเนี่ยวันนี้ก็มีสินค้าเด่นที่เป็นสินค้า เอ่อ จี ไอ นะคะ ซึ่งเป็นสินค้า BCG นะคะ ก็คือประกอบไปด้วยเอ่อปลาช่อนแม่ลานะคะ ซึ่งเอ่อทางจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยก็ได้รับการขึ้นทะเบียนปลาช่อนแม่ลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยก็ได้ขออ่าอนุญาตขอขึ้นทะเบียนอีกชนิดสินค้าหนึ่งก็คือผ้าหมักโคลนของเจ้าพระยา บางน้ำเชี่ยวนะคะของเอ่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคุณดวงพรอารีพันธ์นะคะ ซึ่งลายที่ดิฉันใส่เนี่ยนะคะคือลายริ้วทอง ซึ่งเราขออนุญาตอ่ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญาไป ซึ่งเป็นภูมิปัญญาเอ่อมี story ตั้งแต่เสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ ห้า มาทอนะคะเลยเลยเป็นการผสมผสานระหว่างของเอ่อผ้าหมักโคลนแล้วก็ลายริ้วทอง ซึ่งตอน BCG ซึ่งเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งหนึ่งจะเพิ่มมูลค่าของสินค้านะคะ แล้วแล้วรวมไปถึงเอ่อการนำภูมิปัญญาเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดเพื่อให้สินค้านั้นน่ะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ก็เอ่อจะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้นค่ะ